สวัสดีค่ะพบกับโสอีกรอบนะคะ รอบนี้นะคะโสก็จะมา unboxing นะคะ กระเป๋า Chanel นะคะ ใบที่ห้านะคะ ในรอบสองเดือนนี้นะคะ แล้วก็คิดว่าเป็นใบสุดท้ายแล้วนะคะ ก็จะหยุดยาวเลยนะคะสำหรับกระเป๋า Chanel นะคะเอ่อเพราะรุ่นที่ตัวเองอยากได้เนี่ยได้ครบหมดแล้วนะคะ แล้วก็รุ่นนี้นะคะเป็นรุ่นที่โสตามหามานานแล้วนะคะ แล้วก็อยากได้มากกว่ารุ่นอื่นๆเลยนะคะ แต่ว่าได้ทีหลังนะคะ แต่ว่าที่โสได้มานะคะก็ได้สูงกว่าราคา retail นะคะ เนื่องจากว่าเป็นรุ่นที่ค่อนข้างจะหายากนะคะ ก็ ตัดใจซื้อนะคะ เพราะว่าอยากได้นะคะ ถึงแม้ว่าจะจ่ายแพงกว่า retail นะคะ ก็เดี๋ยวเรามาดูดีกว่านะคะ ว่าโสได้รุ่นไหนมานะคะ นี่ เดี๋ยวเรามาดูพร้อมๆกันเลยนะคะ นี่นะคะ รอบนี้นะคะที่โสได้มามันจะเป็นกล่องแบบฝาครอบแบบนี้นะคะ ไม่ได้เป็นกล่องแม่เหล็กนะคะ เป็นฝาครอบนี้ นะคะ อุ้ย อันนี้เป็นข้างในเป็นใบเสร็จ นะคะ นี่นะคะ เดี๋ยวเรามาดูดีกว่า เดี๋ยวเรามาดูดีกว่าว่าโสได้รุ่นไหนมา นี่เป็นรุ่นนี้นะคะรุ่นนี้นะคะ โสตามหามานานมากเลยนะคะ ตามหาตั้งแต่เขามี หนังคาเวียนะคะ ซึ่งตอนนั้นน่ะก็หาไม่ได้นะคะ หนังคาเวีย เพราะว่าในซีซั่นใหม่นะคะเขาไม่ได้ผลิตหนังคาเวียแล้วนะคะ เขาผลิตแต่หนัง lambskin นะคะใบนี้ก็เป็นหนัง lambskin นะคะ สีดำแล้วก็อะไหล่ light gold นะคะ ซึ่งที่โสได้มาเนี่ยราคาก็สูงกว่า retail นะคะ เพราะว่ามันหายากนะคะ รู้สึกว่าที่เมืองไทยนะคะ รุ่นนี้ขายราคาค่อนข้างสูงนะคะ ที่โสเห็นนะคะ เมืองไทยขายประมาณ เอ่อ เจ็ดแปดหมื่นนะคะสำหรับรุ่นนี้นะคะ แต่จริงๆอ่ะราคาเขาไม่ถึงนะคะ คือเนื่องจากว่าเป็นที่ต้องการของตลาดเยอะนะคะ แล้วก็เป็นรุ่นที่หายากนะคะ เวลาเขาเอามา resale เนี่ยเขาก็จะ up ราคานะคะ ก็รุ่นนี้นะคะ ถ้าใครได้ราคา retail เนี่ยถือว่าโชคดีมากๆนะคะ แต่โสนะหาไม่ได้นะคะ ในราคา retail นะคะ โสได้ราคาที่สูงกว่า retail นะคะ แต่ก็ทำใจนะคะ เพราะว่าอยากได้นะคะ เพราะว่าเขาน่ารักมากๆเลยนะคะ แล้วก็เป็นไซส์ขนาดที่สามารถใส่มือถือได้นะคะนี่อยู่หลายรุ่นนะคะ เป็นไซส์มินินะคะ เล็กๆนะคะ แต่ว่าโสคิดว่าถ้าโสซื้อมาโสคิดว่าโสจะไม่ค่อยได้ใช้นะคะ เพราะว่ามันใส่ของได้น้อยมากนะคะ ใส่อะไรแทบไม่ได้เลยนะคะ แต่ว่ารุ่นนี้ เราสามารถที่จะใส่ iPhone Plus ได้นะคะ แล้วก็ของอื่นๆได้นะคะ คิดว่า น่าจะคุ้มกว่าใบเล็กนะคะ ใบเล็กกว่าซื้อมาแล้วจะไม่ได้ใช้นะคะ และแต่ว่าเขามีความน่ารักนะคะ ใบเล็กนะคะ เวลาสะพายเนี่ยน่ารักมากๆเลยนะคะ แต่ว่าให้ให้เลือกได้โสขอเลือกใบนี้ดีกว่านะคะ ก็ให้ดูใกล้ๆนะคะ เป็นหนัง lambskin นะคะ นี่นะคะ หนัง lambskin นะคะอะไหล่เป็น light gold นะคะ คือทองมันจะสีอ่อนมากนะคะ อันนี้แล้วก็ด้านข้างนะคะ ด้านหลัง ตัวก้นกระเป๋านะคะ นี้เนื่องจากว่าใบนี้ไม่ได้เป็นในเซตของกระเป๋านะคะ เป็นในกลุ่มของ Small Leather Good นะคะ โสจะไม่ได้ตัวผ้าเช็ดกระเป๋ามานะคะ ก็ได้แค่ตัวกระเป๋าใบนี้มาเท่านั้นนะคะ ก็เดี๋ยวเรามาดูด้านในกันดีกว่านะคะ นี่ด้านใน นี่น่ารักมากเลยเนาะนี่ก็จะเป็นแท็กของเขานะคะ นี่นะคะแท็กที่โสได้มานะคะ ก็จะเป็นแบบนี้นะคะ นี่เป็นโฮโลแกรมล่าสุดเลยนะคะเอ่อเป็น small vanity นะคะ with classic chain นะคะ เป็น gold hardware นะคะ แต่ว่าเป็น light gold นะคะ สีเขาจะแบบว่าสีค่อนข้างจะอ่อนมากๆเลยนะคะ แล้วก็โฮโลแกรมที่ได้ก็เป็นโฮโลแกรมสามสิบนะคะ นี่เป็นโฮโลแกรมสามสิบนี่ให้ดูใกล้ๆนะคะ เป็นหนัง lambskin นะคะ อะไหล่เป็น light gold นะคะ นี่ สวยน่ารักชอบมากเลยรุ่นนี้ชอบมากๆนะคะ นี่นะคะ ก็คืออยากได้มากนะคะ ก็เลยยอมจ่ายแพงกว่าราคา retail นะคะ เพราะว่าอยากได้มาก คือใครที่ได้หนังคาเวียร์ไปก็ถือว่าโชคดีมากๆนะคะ เพราะว่าในปัจจุบันเขาไม่ได้ผลิตแล้วนะคะ หนังคาเวียร์นะคะ มีแต่หนัง lambskin เท่านั้นนะคะ นี่นะคะ แล้วก็ตัวสายโซ่ของเขานะคะ ก็แบบนี้ เขาก็จะร้อยตรงนี้นะคะ สายโซ่นะคะ เราก็จะสามารถที่จะ cross body ได้ นี่เป็นสาย cross body นะคะ นี่ คือที่โสอยากได้รุ่นนี้นะคะ รู้สึกว่ามันใช้คุ้มกว่านะคะ เหตุผลเพราะว่าเขาใส่มือถือได้ด้วยนะคะ อันนี้เป็น iPhone Plus นะคะ ก็ใส่ได้นะคะ นี่มือถือใส่ได้เลยนะคะ แล้วก็ใส่พวก card holder อะไรพวกนี้ใส่ได้นะคะ แล้วก็คลิปถัดไปเดี๋ยวโสจะรีวิวใส่ของให้ดูอีกทีนะคะ อันนี้เป็นรีวิวคร่าวๆให้ดูให้ดูก่อนนะคะ ว่าเขาใส่ iPhone ได้นะคะ ส่วนตุ้มจิ๋วนะคะ ใบเล็กๆนะคะอ่าโสว่าเขาก็น่ารักดีนะคะ เพียงแต่ว่ามันเวลาการใช้งานเนี่ยอาจจะมันไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่นะคะ เนื่องจากว่ามันใส่ของได้น้อยมากๆนะคะ กลัวว่าซื้อมาแล้วจะไม่ได้ใช้นะคะ เพราะว่าใส่ของที่โสจำเป็นต้องใช้นะได้ไม่หมดนะคะ ก็เลยตัดสินใจไม่เอาดีกว่านะคะ ก็เลยเอ่อเลือกรุ่นนี้มาดีกว่านะคะ แต่ก็ในอนาคตไม่แน่นะคะ ถ้าแบบว่าเจอราคาดีๆนะคะ ก็อาจจะสอยมาก็ได้นะคะ แต่ว่าตอนนี้พักก่อนนะคะ พักยาวๆเลย เพราะว่าโสซื้อกระเป๋าห้าใบนะคะ ภายในสองเดือนนะคะ ก็ถือว่า ซื้อเยอะมากๆนะคะ เหตุผลที่ซื้อเยอะขนาดนี้นะคะ เพราะว่า มันได้รุ่นที่โสอยากได้ในเวลาไล่เลี่ยกันนะคะ คือจริงๆก็หามานานแล้วนะคะ แต่ไม่ได้เจอรุ่นที่เราอยากได้นะคะ แล้วมาช่วงนี้ด้วยนะคะ ได้เจอรุ่นที่เราอยากได้พอดี มันก็เลยทำให้ซื้อ ซื้อซื้อในเวลาใกล้เคียงกันนะคะ ภายในเอ่อสองเดือนนะคะ ซื้อไปห้าใบนะคะ ก็รู้สึกว่าซื้อเยอะเกินไปแล้วนะคะ ก็จะพักก่อนนะคะ อันนี้ก็ให้เพื่อนดูนะคะใบนี้น่ารักมากนะคะ น่ารักชอบมากๆเลยใบนี้นะคะ เดี๋ยวโสจะลองสะพายให้ดูนะคะพายให้ดูนะคะ ก็ถ้าสะพายข้างนะคะ โสสูงหนึ่งร้อยห้าสิบห้านะคะ ก็สะพายข้างเนี่ยก็ยาวไปนิดนึงนะคะ เพราะว่าโสเนี่ยตัวเตี้ยนะคะ สูงแค่หนึ่งร้อยห้าสิบห้านะคะ แต่ว่าเราสามารถปรับสายได้นะคะ เพราะว่าโสซื้อที่ปรับสายมาแล้ว แล้วก็สะพาย crossbody นะคะ ก็จะอยู่ประมาณนี้ ก็โอเคนะคะ ไม่ได้แบบว่ายาวจนเกินไปนะคะ แต่ว่าเวลาโสใช้เนี่ยโสชอบ crossbody สูงประมาณนี้นะคะ คิดว่าโสจะจะ ปรับสายนะคะ ปรับสาย ปรับสายให้เขาสั้นลงนะคะ แต่อันนี้สะพายให้ดูนะคะว่า ความยาวของเขาเนี่ยอยู่ประมาณนี้นะคะ แบบนี้ก็ไม่ได้แบบว่ายาวเกินเกินไปนะคะ ก็โอเคใช้ได้นะคะ ก็อยู่ประมาณนี้สว่าเขาน่ารักมากๆนะคะ นี่นะคะ สะพายดูน่ารักนะคะ ชอบมากๆเลยรุ่นนี้นะคะ นี่ แล้วก็ เราจะถือแบบนี้ก็ได้นะคะ ประมาณนี้ก็ได้นะคะทำสายให้มันสั้นลงแล้วก็ถือประมาณนี้ก็ได้นะคะ น่ารักดีชอบมากนะคะ แล้วก็เวลาเราเปิดหาของเนาะ มันก็ต้องถือแบบนี้เวลาเปิดหาของมันก็ต้องแบบว่าจับประมาณนี้ แต่ว่าเวลาหยิบของมันหยิบง่ายนะคะ เนื่องจากว่าเปิดออกมาเนี่ยเราเห็นของหมดเลยนะคะ แบบนี้ นี่ นี่น่ารักดี คิดว่าใบนี้น่าจะใช้ได้บ่อยนะคะ เพราะว่าเขาน่ารักมากนะคะ แล้วก็ จุของได้ดีนะคะ ไม่แบบ ไม่เล็กจนเกินไปนะนี่นะคะโสก็มา unboxing ให้ดูแล้วนะคะ นี่ก็เดี๋ยวจะให้ดูใกล้ๆอีกรอบนะคะ คือเขาสวยมากเลย หนังแลมนี่สวยจริงๆนะคะ นี่นะคะ ตอนนี้เริ่มชอบหนังแลมแล้วนะคะ เขาหนังเขาสวยดีนะคะ นี่ อะไหล่ก็จะเป็นเอ่อ light gold นะคะ light gold จะประมาณนี้นี่นะคะ light gold สวยมากๆ น่ารักมากๆเลยรุ่นนี้นะคะ ชอบมากๆนะคะ คิดว่าตัวเองได้ใช้บ่อยนะคะสำหรับรุ่นนี้เพราะโสเป็นคนชอบกระเป๋าใบเล็กๆนะคะ ค่ะ ก็วันนี้ก็มา unboxing ให้ดูนะคะ กระเป๋าใบที่ห้านะคะ ในรอบสองเดือนนะคะ แล้วคิดว่าจะหยุดพักยาวๆเลยนะคะสำหรับกระเป๋าชาแนลนะคะ ก็ใบนี้ถูกใจมากๆนะคะ ก็หวังว่าคลิปนี้นะคะจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆนะคะ เดี๋ยว โสจะมารีวิวนะคะ ใส่ของใบนี้ให้ดูนะคะ อีกรอบหนึ่งนะคะ ก็รอบนี้มา unboxing ให้ดูก่อนนะคะ ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ โสต้องไปก่อนนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย